เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขคน วันนี้อยู่กันที่แอป ometv วันนี้ของจะขึ้นให้ดู ผมจะให้คนที่คุยกับผมพูดคาถาแล้วผมจะขึ้นลองมาดูซิว่าขึ้นแล้วกูจะลงได้หรือเปล่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย
เนาะ
อุ้ย สวัสดีครับ
อุ้ยดีค่ะ
ขอพอจะมีเวลาว่างคุยสักแป๊บหนึ่งไหมครับ
ได้ค่ะได้
พอดีผมอันนี้เพิ่งไปสักมาก็เลยแบบว่าอยากจะรู้ว่าแบบว่าถ้าแบบ เขาบอกว่าจะมีคาถาไว้ขึ้นใช่ไหมล่ะก็คือถ้าคนพูดขึ้นแบบออนไลน์ผมอยากรู้ว่าผมอาจจะของขึ้นได้หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวขอถามชื่อก่อนชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อกุ๊กไก่กับกุ๊กกิ๊ก
อุ้ยกุ๊กไก่กุ๊กกีอายุเท่าไหร่กันครับ13ป่ะ
ไม่
อายุเท่าไหร่กันครับ
ไม่ใช่ อายุ17ค่ะ
โอ้17นี้ต้องอยู่ประมาณม.2 ไหม
ใช่
อู้ยเด็กมากเลยให้ทายผมอายุเท่าไหร่ให้ทาย
ขึ้นเลขสองหรือยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
23
อุ้ย อุ้ยตายแล้ว
ถูก
แล้วนี้อันนี้มีแฟนกันยังครับ
เฮ้ยยังไม่บอกเลยว่าถูกหรือไม่ถูก
ไม่ถูกไม่ถูกครับไม่ถูกจริงๆผม16อยู่เลย พอดีผมอยากจะให้แบบลองพูดคาถาได้ผมอยากรู้ว่าผมอาจจะขึ้นของขึ้นหรือเปล่าเพราะไปสักมาไงปกติคือต้องฟังจากสวดใช่ไหมอันนี้คืออยากรู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าอ่ะ
อ่าโอเคค่ะ
เราลองเดี๋ยวแต่ถ้าสมมุติผมพูดแล้วอยู่ดีๆผมขึ้นอ่ะต้องพูดคำเดิมนะเพื่อให้ผมลงนะ
พูดได้ไหม ยิ่งพูดถึงยิ่งความจำสั้นกันอยู่อะพี่
ไม่พูดแค่ นะโมมหาอุดแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวคือผมอยู่ดีผมอาจจะขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนะโมมหาอุด
อ่าอ่า
ไอ้อย่าเพิ่งพูดนะต้องพนมมือก่อนพนมมือก่อน เดี๋ยวผมต้องรับก่อน ใครจะเป็นคนพูดนะครับใครจะเป็นคนพูด
เดี๋ยวพูดพร้อมกันเลย
โอเคนับ1 ถึง 3เราพูดนะครับ
หนึ่งสองสาม
ไม่เราเป็นคนพูด <laughs> เราต้องเป็นคนพูดมานะโมมหาอุดนะแต่ถ้าพี่ขึ้นแล้วต้องพูดคำเดิมนะ มา
โอเค
นับหนึ่งเรานับนะ
นะโมมหาอุด
นะโมมหาอุด
เฮ้ย เสียงดังเหี้ยอะไรเนี่ย เสียงดังเหี้ยอะไร คนแม่งทำงานอยู่เหี้ยนี่
เอาเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะ
คือไอ้เอาอะไรอ่ะ
หาย
เอาคือพี่ทำอะไรผิดอ่ะของลงของกูลงเลย ของผมลงเลยอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
สวัสดีครับ เพราะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะพอจะมีเวลาว่างไหมครับ
มี
พอดีผมอ่ะเพิ่งไปสักมาปกติมันต้องสวดใช่ไหมมันถึงจะของขึ้นแต่เนี่ยผมก็เลยอยากรู้ว่ามันเขาศักดิ์สิทธิ์จริงไหมก็เลยอยากรู้ว่าถ้า ให้คนที่คุยด้วยพูดคาถาแบบออนไลน์ผมอยากรู้ผมจะของขึ้นหรือเปล่าแต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวทำความรู้จักกันก่อนนะครับ เรา
ได้
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อกาหลิวค่ะกับหลิน
อู้อีกคนหนึ่งชื่ออะไรฮะ อีกคนหนึ่งชื่ออะไรครับ
ชื่อหลินค่ะ
อุ้ยสวยมากเลยอายุเท่าไหร่กันเนี่ย15ป่ะ
16พี่
16เหรออีกคนหนึ่งเหรอครับอายุเท่าไหร่
6
หกเหมือนกันค่ะ
อ๋ออันนี้อยู่จังหวัดอะไรครับโทษที
กรุงเทพพี่กรุงเทพ
อยู่เชียงใหม่ค่ะ
เอาโอ้ให้สรุปอยู่กรุงเทพหรือเชียงใหม่ อยู่ไหนอะอยู่ไหนกรุงเทพหรือเชียงใหม่
หนูอยู่นนท์ค่ะ
อยู่กรุงเทพ
อยู่นนท์
อ๋อแล้วอันนี้ยิงตรงเลยมีแฟนกันยัง
ไม่มี
ยังไม่มีค่ะ
ใช่หรือเปล่าสวยขนาดนี้ไม่มีได้ยังไง
หนูยังโสด
สวยขนาดนี้แต่พี่ยังไม่มี
เออ
เอ้ยใช่เหรอ
ก็เล่นตัวนิดนึงก็เลยไม่มี
อ๋อเอาแล้วปกตินี่เล่นบ่อยกันไหมเล่น
ไม่พี่
ไม่หนูเพิ่งปัดเลย
เพิ่งปัดแล้วก็เจอ
จริงไม่ได้ปัดมาเจอพี่เลยเหรอ
ใช
ใช่
เอ้ยโชคดีไปเปล่า
่ พร้อมพี่
ต้องพูดว่านะโมมหาอุดนะ นะโมมหาเอ้ยแต่ฟังก่อนนะถ้าสมมติผมเผลอขึ้นจริงๆอ่ะต้องพูดคำเดิมนะถ้างั้นผมไม่ลงเลยนะ จริงๆจริงๆจริงๆเอ้ยเดี๋ยว
โอเคพี่โอเคโอเค
แต่พี่ต้องพนมมือก่อนนะเราสองคนต้องพนมมือใครพูดก็ได้คนเดียวนะโมมหาอุด
พนมมือพนมมือ
มา เดี๋ยวผมต้องเตรียมพื้นที่เผื่อขึ้นแต่ไม่รู้ว่ามันขึ้นหรือเปล่านะ อ่ะ มา พูดเลย
นะโมมหา
เฮ้ยอย่าหัวเฮ้ยไม่ได้ต้องแบบนะโมมหาอุดต้องนี้เลยมา
มึงทำมึงพูด
หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องพนมมือสองคนก็ได้ใครพูดก็ได้สักคนหนึ่ง
นะโมมหาอุด
เอาอีกรอบหนึ่ง
นะโมมหาอุด อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่เล่นอยู่ข้างตู้ถนนเนี่ยแม่ง
ข้างตู้ถนนเลยเหรอพี่
ใช่ เชี่ย
เมียพี่
แม่งเมื่อกี้กูกำลังขึ้นกูกำลังอินเลยเนาะขอบคุณมากนะ